เอาละครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าไปเล่นในส่วนของ Ragnarok landverse นะครับเล่นยังไงแล้วก็ฟาร์มเวลตัวไหนบ้างครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูจุดฟาร์มเวลนะครับที่จะเร่ง อี เอ็กซ์ พี ไม่ว่าจะเป็น Base อี เอ็กซ์ พี ในส่วนของ Job นะครับที่เราจะต้องจำเป็นต้องเร่งตัวละครเพื่อให้ได้ตัวกล่องนั่นเองครับซึ่งสำหรับภาค Landverse ครับต้องเปิดกล่องเท่านั้นนะครับเราถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้ซึ่งของในในกล่องนั้นนะก็จะมีไอเทมต่างๆครับที่เราสามารถมิ้นออกไปขายได้ครับและของที่เอาไว้ใช้ในการทำตัวละครเราจำเป็นจริงๆครับที่ต้องฟาร์มให้ได้อย่างต่ำก็คือห้าสิบครับเพราะเราจะต้องไปหากล่องห้าสิบขึ้นไปซึ่งกล่องห้าสิบมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเลเวลห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบมันเปิดมาเนี่ยเราถึงจะสามารถได้ของที่สำคัญมากๆนะครับอันนี้ก็คือจากที่ลอง test ซี บี พี แล้วนะครับและก็ในส่วนของเลเวลหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเนี่ยมันก็จะไล่ตามลำดับไปนะครับของพวกนี้จะช่วยให้เราเนี่ยสร้างรายได้ได้เยอะพอสมควรครับและเราจำเป็นต้องไปฟาร์มที่ไหนเพื่อเร่ง อี พี ของตัวเองครับให้ถึงห้าสิบไวๆนะครับสำหรับตอนที่เปิดจริงขึ้นมานั่นเองนะเอาละใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับหรือถ้าผมนะครับให้ข้อมูลไหนที่ไม่ชัดเจนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้ครับคลิปนี้จะสามารถมีประโยชน์กับเพื่อนๆคนที่กำลังเข้ามาเล่นใหม่ๆนะครับสำหรับ Ragnarok landverse NFT ครับ
ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม OverTopup มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆและให้บริการหลากหลายเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุดครับรับเติมเกมครับเพื่อนๆเห็นราคานะครับผมถ้าเป็นราคาสีแดงนี่จะเป็นราคาลดจากโปรโมชั่นจากทาง OverTopup ครับสะดวกปลอดภัยเพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยครับผมเราจำเป็นนะครับต้องมีในส่วนของ wing กลับบ้านครับเออต้องไปซื้อกับ เอ็น พี ซี ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมหาของผมก่อนนะแป๊บเนี่ยครับมันจะเป็น Butterfly Wing นะครับที่ใช้ในการวาร์ปกลับบ้านเราก็เก็บไว้ในคลังก่อนก็ได้ กดตัวนี้เลยครับนี่นะไอเทมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ถ้าเราจะกดนะครับเราก็กดอย่างนี้นะปึ้งมันก็จะกลับบ้านอย่างนี้ครับเออก็ปิดบอทไว้ด้วยนะครับเกมนี้มันมีบอท auto นะครับนี่เราก็ปิดปิดบอทไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะขอเติมส่วนของ mana ให้เรียบร้อยครับผมต้องพูดอย่างนี้ครับเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบเนี่ยตอนที่เราทำตัวละครมาเราจะตีในในส่วนของ Training Ground นะครับก็คือเขาจะส่งเราเนี่ยให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ไปเรื่อยๆก่อนนะถ้าใครเข้าเล่นใหม่ๆนะครับคุยไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะไปฟาร์มเวลตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบเราก็จะไปเปลี่ยนทำ quest เปลี่ยนคลาสนะครับผมจากเริ่มแรกเนี่ยเราจะเป็น novice อยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไปตีจนถึง job สิบนะครับใน Training Ground เนาะเพื่อนๆเนี่ยถ้าเล่นอยู่แล้วนะครับจะเข้าใจว่า Training Ground คืออะไรครับพอเรามาที่พอนเทล่านะครับให้เราเนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนเลยครับเราจะอยู่เมืองไหนก็แล้วแต่ครับถ้าเราวาร์ปมาที่เมืองพอนเทล่านะครับเราจะอยู่ตรงกาฟาตรงนี้นะพอเรามาอยู่ที่กาฟาครับให้เราเดินขึ้นไปข้างบนเลยนะ ปึ๊บ เดินขึ้นมาข้างบนครับ เราจะเห็นรูปขวด เราจะเห็นรูปขวดตรง map นะครับ ตรงกลาง map เลยนะ รูปขวดตรงนี้ครับ เขาก็จะเขียนว่านะ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ตรงรูปขวดเนี่ยมันก็จะเขียนว่า Tooth Dealer นะครับอ่า สำหรับ Tooth Dealer เนี่ยก็จะเป็นแบบจุดในการซื้อยานะครับ ซื้อวิงต่างๆ ให้เราเดินมาแล้วก็ไปที่มุมซ้ายครับ จะมีประตูวาร์ปตรงนี้นะปึ๊บ เข้าไปเลยครับ จากนั้นเข้าไปนะให้เพื่อนเนี่ยซื้อวิงนะครับ นี่ วิงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือวิงสุ่มตาม map นะครับ ให้เราซื้อเลยจำนวนสักประมาณ ยี่สิบ ครับ เพื่อที่จะวาร์ปนะครับอืมเพื่อที่จะวาร์ปสุ่ม map เพื่อให้เราเนี่ยเดินเข้าประตูวาร์ปได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคเนาะพอกดซื้อเลยครับนี่เห็นไหมสองร้อย อันละ สองร้อยห้าสิบ เซนีนะครับ คิดดีๆนะ เวลาเราจะซื้อครับ เพราะว่าถ้าเปิดจริงขึ้นมานี่เซนีนี่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากครับ ห้าพัน นี่ถือว่าแพงเลยนะ เออ เราซื้อไว้ก่อนก็ได้ครับ เก็บไว้ในตัวนะ เวลาเรากดใช้นี่ก็พิจารณาดีๆนะครับ แล้วก็จากนั้นครับเราจะเดินเข้าไปที่ประตูท่อครับ เดินขึ้นไปข้างบนเลยครับ ยาวๆเลย จากนั้นเลี้ยวซ้ายนะครับ พอเราไปที่ ประตูเมืองนะครับ ข้างบนเรียบร้อย เลี้ยวซ้ายครับปึ๊บ เราจะใช้วิงก็ได้นะครับผม เราก็จะเห็นประตูวาร์ปหนึ่งที่ครับผมตรงนี้นะ ก็จะมีประตูยามสอง มียามสองคนนะครับที่เฝ้าอยู่ก็เข้าไปเลยครับ พอเราเข้าไปเนี่ย เราก็จะเห็นทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี ยามอยู่นะครับนี่นะ คนนี้เลยนะครับ คนแรกเลยซ้ายมือ ให้เราทำการกดนะครับ แล้วก็ คุยแป๊บหนึ่งนะ เขาก็จะส่งเราเข้าไปอยู่ในท่อนะครับปึ๊บอย่างนี้เลยครับ พอเข้ามาแบบนี้นะ ผมแนะนำว่าเพื่อนๆนะครับ save จุดวาร์ปไปก่อนครับ เพราะว่า เลเวลหนึ่งนะครับ ถึงเลเวลสามสิบ เราถึงจะออกจากที่นี่นะ ถ้าเราอยากจะซื้อของหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ หรือเราเสียชีวิตในดันเนี่ย ในดันท่อนะครับ เขาก็จะเด้งออกมา เด้งออกมาที่จุด save ของกาฟานะครับ ก็ตรงนี้คือจุด save ของกาฟา ให้เรา save ตรงนี้ไว้ก่อนครับ เพราะว่าถ้าเราเสียชีวิตในดันเนี่ย มันก็จะออกมาที่นี่ เราถึงจะไม่ได้ต้องแบบว่าไปเดินให้มันไกลจุดที่เราจะฟาร์มเนาะ ให้เรา save จุดนี้เลยครับอพอเรา save จุดนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เข้ามาตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมจะมีประตูยามตรงนี้ คุยอีกทีครับ เขาก็จะส่งเข้าไปเราที่ใต้ท่อครับอ่าจากนั้นครับ พอเราเข้ามาใต้ท่อเนี่ย เราจะเห็นนะ อันนี้คือท่อชั้นแรกครับ ชั้นแรกเนี่ย ผมต้องบอกอย่างนี้ครับ มอนมันอยู่ห่าง อ่ะ มอนมันอยู่ห่างมากครับ พอมอนมันอยู่ห่างเนี่ย เวลาเราฟาร์มเนี่ย อี พี น้อยมากครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมให้ซื้อวิงนะครับ อ่าทำไมผมให้ซื้อวิงตัวนี้ขึ้นมาครับ นี่นะ เพราะเราจะทำการวิงเพื่อที่จะไปสุ่มวาร์ปครับผม วาร์ปเนี่ยถ้าเราดูซูมเข้าไปดูตรง map นะครับ มันจะมีจุดสีแดงๆสองจุดนะ จุดซ้ายเนี่ยคือฝั่งที่เราอยู่ครับ จุดขวาเนี่ยฝั่งที่เราจะเข้าไปประตูวาร์ปชั้นสอง เราจะไปฟาร์มชั้นสองครับ เพราะว่ามอนมันที เราจะเก็บเวลได้ง่ายนะครับ ใต้ท่อนะ โอเค เราก็กดที่วิงก็ได้ครับ หรือ ถ้าจะเอาแบบประหยัดประหยัดเลยนะครับ ให้เราเดินนะครับ เดินไปหาช่องทางเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะมาฝั่งนี้ ถ้าเราเดินเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะ แต่ถ้าเราวิ่งเนี่ยเราสุ่มเลยครับ ถ้าไปอยู่ทางด้านขวาก็คือเราเดินเอาแป๊บเดียวนะครับ นี่นะสุ่มแบบนี้ครับ กดวิ่งเลยครับ double click ที่วิ่งนะ ก็พยายามแบบว่าวิ่งให้มันอยู่ทางด้านขวาอย่างนี้ครับ อ่า อันนี้คือขวาแล้วนะ เราก็เข้าประตูง่ายๆครับ เห็นไหม นี่เราก็จะมาที่ map ง่ายมากขึ้นครับ นี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีวิงติดตัวตลอดนะครับ เพราะการเดินทางเนี่ยไปฟาร์มช่วงแรกเนี่ยมันจะไกลมากๆ แล้วผมต้องแนะนำว่าให้เราเนี่ยเตรียมของเตรียมอะไรทั้งหมดเลยนะครับ ใส่คลังยัดเข้าคลังให้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นขวด เอช พี เราต้องเตรียมทั้งหมด ให้อยู่ในคลังให้ได้ครับ เพราะว่า เวลาเราเข้าไปเนี่ยเราจะอยู่แบบนานจนถึงเลเวลสามสิบเลยนะครับ ในดันท่อเนี่ยเราจะเก็บเลเวลทั้งตั้งแต่เลเวลสิบถึงสามสิบยาวๆไปเลยครับสามสิบเราค่อยออกมานะครับผมนี่เห็นไหมมอนมันจะถี่กันมากครับนี่มีทั้งหนอนมีทั้งอะไรนะครับนี่สปอร์ก็มีนะเอาเท่าที่เราไหวนะครับ เนี่ยถ้าเราไม่ไหวก็พยายามซื้อ buff นะช่วงแรกเนี่ยบอกเลยครับทุกคนจะเล่นยากมาก เพราะหนึ่งก็คือ buff ทุกอย่างที่เราจะซื้อใน cash shop เนี่ยมันใช้เงินหมดนะครับมันต้องจำเป็นต้องมีจริงๆครับแล้วก็ฟาร์มตรงนี้แหละครับไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เก็บกล่องมาเรื่อยๆก็ได้ครับเพราะว่าเราต้องใช้กล่องในการเปิดเพื่อที่จะลุ้นรับเซนีนะครับพอเราเก็บสะสมเซนีขึ้นเนี่ยเราก็จะมีเซนีในการซื้อของแล้วก็ซื้อพวกอาวุธชุดเกราะนะครับก็เสริมทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มได้ง่ายเก็บเวลได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับเปิดจริงนี่คือมันจะเหนื่อยนะครับผมเหนื่อยอยู่นะ แต่ว่า ซี พี ที เนี่ยเขาแจกเยอะมันเลยแบบว่าเล่นง่ายมากขึ้นนะครับนี่เราก็เก็บอย่างนี้แล้วครับใต้ท่อเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับอ่าถ้าเราอยากจะไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้ครับนี่ไปชั้นนี้ก็ได้ เก็บอยู่งี้ครับจนถึงเลเวลสามสิบเนาะและก็อีกแบบหนึ่งนะครับในเลเวลสิบถึงสามสิบเนี่ยเราจะมีอีกที่หนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับเรานะจะเลือกไปจุดไหนนะครับแต่สำหรับผมแนะนำว่าจุดท่อจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันตีง่ายแต่ถ้าอีกที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของซอมบี้นะครับให้เราไปที่เมืองพายอนก่อนครับไปที่กาฟานะครับเราอยู่เมืองไหนก็แล้วแต่กดไปที่กาฟาครับแล้วก็เลือกในส่วนของพายอนนะครับ พายอนเนี่ยถ้าเราอยากจะไปในส่วนของ dungeon นะครับ dungeon เนี่ยมันจะเป็น dungeon ซอมบี้นะครับการเราการที่เราไป dungeon ซอมบี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปที่จุดก่อนนะครับให้เราเดินมาเรื่อยๆครับมุมขวาเลยปกติแล้วนะครับ map นี้เขาจะเรียกว่าดันซอมบี้นะครับ การที่ไปดันซอมบี้เนี่ยเราต้องเช็คมอนด้วยนะครับมอนเนี่ยเป็นเผ่าอะไรธาตุอะไรเราถึงจะได้เตรียมของให้ถูกนะครับก็เดินมาอย่างนี้ครับเราเข้ามาที่หมู่บ้านของนักธนูนะครับนี่นะพอเราเข้ามาหมู่บ้านนักธนูเลี้ยวซ้ายเลยครับ อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆครับเราเข้ามาตรงนี้นะครับสังเกตว่ามันจะมีลูกกล่องตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยมันคือดันนะครับดันของซอมบี้อ่ะผมจะเข้าไปให้เพื่อนดูนะครับปึ๊บนี่เห็นไหมเข้ามาแล้วหนึ่งถ้ำนะครับถ้ำแรกเราจะเข้าไปที่ชั้นสองก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกหรือ แล้วแต่ของเพื่อนๆนะครับดันนี้เนี่ยเราจะเจอเจอแต่ hunter นะครับเพราะว่า hunter เขามานี่นะมันเป็นหมู่บ้านของ hunter นะครับมันใกล้จุดจุด warp จุดซื้อของต่างๆนะสำหรับคนที่มีทุนแล้วกันคือมันใช้ไม่เยอะหรอกครับเราก็ต้องจำเป็นต้องซื้อไว้ทุกทุกแหวนอยู่แล้วนะครับเวลาเราจะเอาแหวนไปฟาร์มนะครับเราจะฟาร์มในส่วนของอ่าซอมบี้เนี่ยซอมบี้เขาเป็นแบบเผ่า undead นะครับผมอ่าก็คือเป็นเผ่า undead เราต้องซื้อแบบแหวนแหวน undead นะครับไปตีด้วยนะมันถึงจะแบบฟาร์มเวลไวนะเพราะว่ามันใช้อยู่ประมาณสามร้อยส่วนของอ่าสามร้อย moonstone นะครับก็ถือว่าไม่แพงนะเราก็คุ้มนะครับถ้าเราจะซื้อตรงเครื่องมือของเรามาครับนี่แหวนตรงนี้นะเราสามารถกดเปลี่ยนได้ครับเราเลือก undead นะ undead เนี่ยอ่ะเลือก undead นะครับ เลือก undead แล้วก็สับเปลี่ยนตรงนี้ครับ สลับเปลี่ยนกับแหวนเลยครับนี่มันก็จะกลายเป็นแหวน undead นะครับที่เราใส่อยู่มันก็จะเป็นแบบว่าแหวนป้องกันนะครับเห็นไหม defense ป้องกันการโจมตีของ undead นะสิบห้าเปอร์นะครับเราก็กดซื้อตรงนี้ได้ครับกดที่แหวนนะครับนี่นี่ตรงนี้นะ ทีนี้นะฮะผมจะแนะนำว่าเลเวลสามสิบถึงสี่สิบเนี่ยเราจะไปฟาร์มที่ไหนนะ อันดับแรกครับให้เรามาที่เมืองพอนเทล่าครับ warp มาเลยแล้วก็กาฟ้าจะโผล่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าพอเราโผล่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เราไปที่ไหนนะครับหรือถ้าเป็นมือใหม่นะครับหาสถานที่ไม่ได้หรือมันหายากนะใช้เรดาร์ก็ได้ครับโดยเรากดไปที่ปุ่มตรงนี้ครับ World Map ขึ้นมาเลยตรงข้างตรงข้างล่างนะครับมันจะมีไอคอนให้เรากดอยู่คำว่า World Map ครับพอเรากดเข้ามาเนี่ยเราสังเกตนะครับเมืองที่เราอยู่คือพอนเทล่านะพอนเทล่า field สามนะครับหรือ field ศูนย์สามมันจะเขียนว่า พี อาร์ ที นะครับ field ศูนย์สามนะสำหรับมือใหม่นะครับให้เราติ๊กขึ้นมาแล้วก็มันจะมีชื่อครับคำว่าโยโย่ครับให้เรามาฟาร์มโยโย่เลยก็ได้ครับผมนี่โยโย่เวลสามสิบแปดนะครับเผ่าก็จะเป็นเผ่านี่นะครับก็อย่าลืมว่าให้เราเนี่ยใส่แหวนเผ่า buff ด้วยธาตุก็คือธาตุดินนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีใส่ของก่อนนะครับเริ่มแรกเนี่ยให้เรานะครับติ๊กคำว่าโยโย่นะเพราะว่าเราจะฟาร์มโยโย่เนี่ยยาวไปเลยจนถึงเลเวลสี่สิบนะครับจากเลเวลสามสิบถึงสี่สิบนะให้เรากดคำว่า ไฟล์หรือค้นหาตรงนี้ครับเนี่ยมันจะเป็นรูปเรดาร์ให้เราเดินไปเลยครับให้เราคลิกมาตรงนี้ก็ได้ข้างขวามือของ map ครับเห็นไหมมันจะเป็นเรดาร์แบบนี้ครับให้เราเดินไปอย่างนี้ก็ได้นะเออถ้าแบบว่ามือใหม่เลยนะครับแต่ถ้าคนที่เคยเล่นอยู่แล้วอ่ะเขาก็จะเดินไปเขาก็จะรู้นะครับว่าเราต้องเดินไป map ไหนแล้วก็ warp map ไหนก็อย่างที่เราเห็นครับเรารู้แล้วว่าโยโย่นี่เผ่าอะไรแล้วก็ธาตุอะไรนะครับเราจะทำการเปลี่ยนแหวนครับ และอย่าลืมครับ ถ้าเรามีงบประมาณเราก็ไปเข้า Quest Shop ครับ จากนั้นให้เราเลือกเกราะ เกราะที่เราจะใส่ครับก็คือเกราะธาตุดินนั่นเองนะ เพราะว่าเราอยากจะป้องกันการโจมตีของธาตุดินให้เยอะมากขึ้นนะครับอ่าเพราะว่าเลเวลมัน สามสิบแปด นะ มันจะตีเราค่อนข้างแรงอยู่นิดหนึ่งนะครับ พอเราฟาร์มเลเวลไปสัก สามสิบห้า เนี่ย มันก็จะเริ่มทนทานมาได้แล้ว ก็ถ้าใครไม่มีงบก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับสำหรับใบ buff เกราะนั่นเองครับนี่นะ จากนั้นนะครับเราจะเห็นว่ามันอยู่วาร์ปบนนะครับ ตรงนี้นะให้เราสังเกตตรง จี พี เอส ที่เรากดขึ้นมาครับอ่าจุดแดงๆตรงนี้ครับ เราจะวิ่งไปก็ได้ครับ วิ่งจนหาใกล้ๆจุดแดงๆนี่เห็นไหมใกล้แล้วเราก็เดินอย่างนี้ครับ เข้าประตูวาร์ปเลยโยโย่ก็จะอยู่จุดนี้แหละ เราก็ปล่อยฟาร์มยาวๆเลยก็ได้ครับ เพราะว่าโยโย่เนี่ยคนจะนิยมฟาร์มเพราะการ์ดมันค่อนข้างมีมูลค่านะครับ การ์ดดีนะ บอกเลยครับสำหรับโยโย่แต่โยโย่เนี่ยมันจะอยู่ map แบบว่า ระยะของการอยู่อะครับของโยโย่มันจะอยู่ห่างนะครับ ใส่แหวนมาด้วยนะ ปรับแหวนด้วยครับ เราก็จะเราก็จะแบบว่าทนทานเราไม่ค่อยแบบเสีย potion ในส่วนของ เอช พี นะครับ เราก็ปล่อยฟาร์มอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ว่า ก็มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือถ้ามอนมันอยู่ห่าง เวลาเราแบบว่าเราจบมอน ถ้าเราขี้เกียจเดินนะ เอาแบบนี้ละกันสำหรับคนขี้เกียจเดินนะครับบอท auto ของเราเนี่ยมีปรับด้วยนะครับ ให้เรา double click ที่บอท auto ของเราขึ้นมา แล้วก็คำว่า Automatic Teleport นะครับ คลิกเข้ามาตรงนี้ให้เราเปิดตรงนี้ด้วย มันจะใช้วิ่งอัตโนมัตินะครับ เวลามันไม่มีมอนน่ะนะ แต่ผมไม่แนะนำหรอกมันเปลืองนะครับ ทีนี้เราขึ้นมาเลเวล สี่สิบ แล้วครับ เราจะไปที่ไหนต่อ ผมจะแนะนำว่าให้เราไปที่นี่ครับ เราต้องหากาฟ้าครับ พอกาฟ้าขึ้นมาอ่ะไปที่ Teleport Service ครับ จากนั้นให้เราหาคำว่า Ox Dungeon นะครับ Ox Dungeon เนี่ยจะใช้เซนีค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าลืมว่า save จุดวาร์ปไว้ก่อน เพราะว่า Orc Dungeon เนี่ยผมยังหาจุดวาร์ปไม่เจอนะครับ ว่าเราต้องไป save จุดวาร์ปที่ไหน แต่เราหนึ่งอันดับแรกเราอาจจะไป save ที่พอนเทล่าก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถ save ที่กิฟเฟนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะ save ตรงไหนก็ได้ที่เราสะดวกที่สุดครับ เราก็วาร์ปไปที่ Ox Dungeon นะครับ ตรงนี้ก็คือจุดฟาร์มเลเวลสี่สิบถึงห้าสิบ ครับ บอท auto นะ ถ้าเราปล่อย auto นี่เรามีโอกาสเสียชีวิตในดันได้นะครับ แล้วเราจะเสียเซนีวาร์ปกลับไปกลับมาค่อนข้างเยอะนะ เราก็ฟาร์มตรงนี้แหละครับ ไปยาวๆเลยจนถึงเลเวลห้าสิบ ครับ อืม จากนั้นนะครับพอเราทีนี้นะครับผมมีอีก map หนึ่งที่จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูว่าอ่าเลเวลสี่สิบถึงห้าสิบเนี่ยเราสามารถฟาร์มที่ไหนได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปอีกตรงหนึ่งนะครับ ให้เราครับเดินเข้าไปหากาฟ้าครับ แล้วก็ทำการ save นะครับ save นะ save ที่เมืองมอลอกครับ จากนั้นนะครับให้เราเช็คของว่าของเราเนี่ยพร้อมหรือยัง อันดับแรกก็คือเลือดนะครับอ่ะ เอช พี เรามาซื้อกับ NPC ตรงนี้นะ ข้างๆกันเลยนะครับ แล้วก็ซื้อ wing อะไรให้เรียบร้อย จากนั้นครับให้เราเช็คแหวน อันดับแรกครับให้เพื่อนเนี่ยเช็คแหวนตัวเองก่อนครับ แหวนเนี่ยที่เราจะไปตีนะครับก็คือหนอนดินให้เรากด World Map เข้ามาครับ หนอนดินเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ครับอ่ะ นี่นะ ให้เรากดเข้ามาตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วเรากดชื่อหนอนดินครับ หนอนดินเนี่ยเลเวลหกสิบสามนะครับ เป็นธาตุดินอ่าเผ่าบัสนะครับอ่าผมอาจจะออกเสียงผิดนะต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะ เอาตามที่ผมเข้าใจแล้วกันเผ่าอะไรนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือสัตว์ดุร้ายนะ เผ่าสัตว์ดุร้ายนะครับอ่ะเราจะซื้อแหวนนะครับ เพื่อที่เอามาใส่นะ เป็นเผ่าบัสก่อนในการเตรียมตัวนะครับ แหวนเผ่าบัสเนี่ยมันจะเป็นแหวนแบบนี้นะครับ นี่นะ มันจะทน defense นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ให้เรากดเข้าไปที่ cash shop อย่างนี้ครับ แล้วก็ไปกดซื้อเลย อ่า ที่เราจะซื้อคือตัวนี้ครับ สามร้อย moonstone นะ เนี่ยตรงนี้เลย ค่อนข้างเสียเซนีค่อนข้างเยอะนะ แต่บางคนเนี่ยใจร้อนนะครับ ก็จะใช้ก็ได้นะ อ่ะพอมาตรงนี้แหละมันจะไกลมากนะครับ ถ้าเราเดินนะ ถ้าเราซูมเข้าไปดูตรง map เนี่ย มันจะเป็นจุดแดงๆตรงนี้นะครับ นี่คือประตูวาร์ปแรกที่เราจะไป ถ้าใครเป็นมือใหม่นะครับ จะใช้ส่วนของ จี พี เอส ก็ได้นะครับ จี พี เอส เนี่ยจะง่ายนะในการเดินทาง อ่ะ อย่างนี้ครับ กด อ่า กดค้นหาเงี้ย เห็นไหมมันจะเป็นลูกศร แล้วก็ให้เราเดินอย่างนี้ก็ได้ครับ อย่าลืมสำคัญที่สุดก็นั่นแหละครับ save จุดวาร์ปให้ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือปัญหาก็คือมันมีตัวบอสด้วยนะครับ อ่า ปัญหาคือมันมีตัวบอสนั่นแหละ ก็พยายามใช้มือนะ อย่าปล่อยบอท auto นะครับ ถ้าปล่อยบอท auto เนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ คือถ้าปล่อยบอท auto ก็คือต้องเฝ้าจอนั่นแหละนะ ถ้าเราไม่เฝ้าจอก็เหนื่อยนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อ่า บอท auto ก็ยังเฝ้าจอนะสำหรับภาคนี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ ถ้าเราฟาร์มแบบนี้เนาะ เพราะเวลาพีโอนี่เนี่ยมันเกิดนะครับ บอสเกิดเนี่ยมันไล่ตบเราเลยนะ ทีเดียวเราแตกเลยนะครับ อ่า ก็ใช้มือเนี่ยมันจะ save เวลาเราเสียชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็ เราไม่เสีย อี พี ด้วยนะ ถ้าเราเสียเสีย อี พี นะครับ ตอนฟาร์มเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ พอเราจบหนอนดินเสร็จปุ๊บนะ เราเลเวลหกสิบ ให้เราเดินมาอย่างนี้ครับ อ่ะ เดินมาเลย ใกล้ๆกันเลยครับ มันจะมีจุดวาร์ปตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็มีครับคำว่า Sandman นะครับ มอน Sandman เนี่ย เอาง่ายเลยคือเลเวลสี่สิบเนี่ย เราอาจจะฟาร์มหนอนดินนะครับ หรือเราจะฟาร์มออกก็ได้ แล้วพอเราขึ้นมาเลเวลหกสิบนะครับ เราอาจจะไปต่อที่ Sandman จุดนี้ก็ได้ครับ เพราะว่า Sandman เนี่ยปกติส่วนใหญ่เลยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยเขาจะฟาร์มตรงจุด map นี้นะครับ มันจะมีประตูวาร์ปนะทางด้านขวามือสุดนะครับ จุดที่เราฟาร์มหนอนดินมาก่อนนั่นแหละ อ่ะ มันก็จะเป็นจุดนี้แหละครับ จุดเปลี่ยนคลาสนะครับสำหรับ Assassin นะ เป็นหมู่บ้าน Assassin ละกัน ก็มันจะมี Sandman เนี่ยเยอะมากนะครับ เห็นไหมเต็มเลย แล้วก็ฟาร์มตรงนี้แหละ อ่ะ แต่ตรงนี้เนี่ยก็นั่นแหละครับ อย่างว่านะ มันปล่อยบอท auto ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามอนเนี่ย มอนมันเป็น auto เห็นไหมมันจะวิ่งลุมเราเลยนะ เราก็จะแตกนะครับ นี่เรียบร้อยเห็นไหม Sandman ครับ เราอาจจะยืนพื้นโดยการฟาร์ม Sandman เนี่ยยาวๆไปเลยก็ได้นะ ยาวๆไปสักประมาณ หกสิบห้า ก็ได้ครับ ค่อยเปลี่ยน map อ่า แล้วทีนี้ครับเลเวลต่อไปที่เราจะไปนะครับ ก็คือเลเวลหกสิบถึงเจ็ดสิบนะเราจะไปที่ไหนเรามาที่มอลล็อกนะครับอ่าเราจะเริ่มต้นใหม่นะอันดับแรกเข้าประตูวาร์ปก่อนครับอันนี้คือเส้นทางที่เราจะไปโกเลม อ่า โกเลมก็เหมือนกันครับอ่ะเราเช็คตรง World Map ก็ได้นะครับถ้าเป็นมือใหม่นะไม่รู้ว่าโกเลมเนี่ยมันอยู่ map ไหนนะครับก็ ซี เอ็ม ดี นะครับ field ศูนย์หกนะสำหรับโกเลมติ๊กคำติ๊กโกเลมขึ้นมาครับเรามาเช็คว่าโกเลมเนี่ยคือธาตุอะไรนะครับโกเลมเนี่ยคือไร้ธาตุนะอ่าไร้ธาตุนะครับแต่เป็นเผ่าที่ไร้รูปร่างนะครับเราต้องไปเปลี่ยนแหวนเป็นแหวนไร้รูปร่างเหมือนกันเราก็ทำแบบอ่าเรดาร์ก็ได้นะครับนี่เราถึงจะเดินง่ายนะนี่เหมือนกันเลยปึ๊บแล้วก็ไปเปลี่ยนแหวนครับถ้าแปลออกมาเป็นภาษาไทยก็คือไร้รูปร่างนั่นแหละนะเราก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ไปนะครับถ้าเราจะไปก็ไปตาม จี พี เอส ที่เราตั้งไว้เลยก็ได้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้วิ่งเลยครับมันไกลมากนะ วิ่งยอมเสียนะยอมเสียนะครับ ใกล้แล้วแล้วก็เดินไปที่ประตูวาร์ปแรกเลยนะครับ ประตูวาร์ปที่สองจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับอ่า ถ้าไปขวามือเนี่ยก็คือไปหนอนดินกับแซนแมนนะครับถ้าไปซ้ายมือก็คือไปโกเลมนะจำไว้แค่นี้ครับผมเราจะอยู่แค่นี้แหละยาวๆจนถึงเจ็ดสิบเลยครับอ่าเวลาเราจะฟาร์มเนาะฟาร์มเวลนะครับผมและก็ภาคนี้นะครับสำหรับ Landverse เนี่ยมันฟาร์มข้ามเวลเห็นไหมนี่ก็เป็นประตูวาร์ปนะครับอพอเราวาร์ปไปอย่างนี้ครับแล้วก็มาถึงโกเลมแล้วนะเห็นไหม นี่คือจุดฟาร์มก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลือกเอานี่คือโกเลมครับ อ่ะเปลี่ยนแหวนนะครับอย่าลืมแหวนนะแหวนมอนไร้รูปร่างนะครับก็กดปงกดปั๊บอะไรให้เรียบร้อยนะ ใบธาตุเกาะไม่ต้องไปกดก็ได้นะใบธาตุเกาะนะครับไม่มีผลกับโกเลมนะเพราะว่าโกเลมเป็น ไร้ธาตุนะครับนี่แหละเราก็จะยืนโกเลมไปถึงเจ็ดสิบเลยนะครับเนี่ยผมก็เล่น ซี พี ที ยังไม่ถึงเจ็ดสิบนะผมก็จะฟาร์มโกเลมเนี่ยไปยาวๆเรื่อยๆเลยนะครับจนจนจบนะตีเราค่อนข้างแรงกว่านะครับสำหรับแซนแมนกับโกเลมนะให้ผมเปรียบเทียบนะครับอ่าเราก็ยืนตรงนี้ไปถึงเลเวลเจ็ดสิบเลยก็ได้นะครับและจากนั้นนะครับเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยเราจะไปที่ไหนต่อนะครับหลังจากที่เราฟาร์มโกเลมแล้วนะก็ให้เราวาร์ปกลับเมืองก่อนก็ได้ครับเราเนี่ยกลับมาที่เมืองวอลล็อกเนาะสมมุติว่าเราเลเวลเจ็ดสิบแล้วใช่ไหมครับจากการฟาร์มของโกเลมนะครับนี่ขวามือเราจะเห็นประตูวาร์ปตรงนี้เห็นไหมนี่ประตูวาร์ปนะครับขวามือสุดเลยนะ ขวามือสุดเราเข้ามาตรงนี้นะ ก็เดินมาเลยครับตามถนนเส้นทางมันก็จะมีประตูวาร์ปอีกประตูหนึ่งเข้าดันครับนี่ ตรงนี้เลยเนี่ยดันพีระมิดนะครับที่เราเรียกกันนะเราก็จะเข้าดันพีระมิดครับพอเราเข้ามาดันพีระมิดเนี่ยมันก็จะมีอยู่อ่าชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยเราจะเห็นประตูวาร์ปตรงนี้ไหมนี่ให้เราตีตรงนี้เลยครับรีเควียมนะครับรีเควียมเนี่ยเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดนะให้เราฟาร์มตรงนี้ไปยาวๆเลยครับจนถึงเลเวลแปดสิบครับเราค่อยไปเปลี่ยนมอนก็ได้ครับเราไม่ต้องฝืนนะเพราะว่ารีเควียมเนี่ยคือมันมีข้อดีตรงหนึ่งครับมันตีเราไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยแรงนะมันก็จะแบบว่าทำให้เราฟาร์มง่ายมากครับอ่ะผมจะตีแบบว่า ไม่ค่อยได้กด buff อะไรเลยนะ เห็นไหมมันตีง่ายแล้วก็ฟาร์มง่ายแล้วก็ได้ อี พี เยอะด้วยครับ นี่คือผมเลเวลหกสิบห้านะ อ่าผมเลเวลหกสิบสี่นะครับ ผมยังตี Requiem ได้นะ ก็แนะนำเลยว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ให้เราฟาร์ม Golem เนี่ยไปสักประมาณ หกสิบห้า ก็ได้ครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Requiem แล้วก็ยาวไปถึง แปดสิบ ก็ได้ เพราะว่า Requiem เนี่ยมันให้ อี พี นะครับกับ job เนี่ยเยอะกว่า Golem นั่นเองครับอ่าถ้าเราจะฟาร์มเนาะแล้วแต่จุดประสงค์ของเพื่อนๆนะครับเวลมาสักระยะประมาณนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ให้เราแบบว่า ซื้อเหอะนะครับ ยังไงก็ต้องซื้ออยู่แล้วในส่วนของ buff นะ มันจะมี buff blessing นะครับ buff blessing กับ buff AGI นะ อันนี้เป็น buff blessing นะครับ ในส่วนของ buff AGI เนี่ยก็จะเป็นแบบประมาณนี้ให้เราซื้อมาเลยนะครับ ใช้ Moonstone ซื้อนะสิบใบนะครับ ได้ หนึ่ง กล่อง ก็กดใช้อย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมมันจะเพิ่ม AGI ให้กับเรานะครับ ถ้าเราไม่มี mana ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน ถ้ามี mana เนี่ยมันก็จะฟาร์มไวขึ้น แต่ถ้าไม่มี mana มันก็จะฟาร์มช้านะครับ เพราะว่ามันใช้ skill ไม่ได้นะครับ ถ้าแอดเนี่ยใช้ skill ของ Sonic Bolt เนี่ยมันก็จะแรงหน่อยนะ เราก็จะฟาร์มตรงนี้ยาวๆไปถึงเลเวลแปดสิบ นะครับ เพราะ แปดสิบ เนี่ยเราจะไปเลือกฟาร์มที่ไหนครับ คือเยอะมากที่ที่ฟาร์มนะครับ ถ้าเราเลเวลขึ้นมา แปดสิบ นะ เราอาจจะยืนอยู่ Requiem ยาวๆก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อาจจะ อี พี มันก็จะได้น้อยลงนะ เราอาจจะไปที่ map นี้ก็ได้ครับ นี่เห็นไหม ก็เยอะพอสมควรครับ นี่ตีเผ่า plant นะครับ ตีเผ่าพืชนะ เผาพืชธาตุดินเนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อยู่ข้างบนนะของอดิบารันนะครับ นี่คือเมืองอดิบารันนะ ให้เรา warp มาตรงนี้ save จุดก็ได้ ถ้าเราจะฟาร์มนะครับ ในส่วนของเผ่าแมลงนะ ก็ในส่วนของเผ่าพืชนะครับ ก็อยู่ข้างบนเนาะ ให้เราติ๊ก map ดูตรงนี้ก็ได้ครับ อ่า ถ้าแบบว่า แปดสิบ ไปหา เก้าสิบ เนี่ย เราจะฟาร์มแถวๆนี้ก็ได้ครับ แถวนี้ก็มีเหมือนกันนะ นี่เห็นไหม มอนเลเวลแปดสิบเอ็ด ก็มีนะครับ หรือเราจะฟาร์มในดันก็ได้ คือมันเยอะอยู่แล้วครับ ที่ฟาร์มเวลค่อนข้างที่จะสับสนหน่อย เพราะว่าเดินตาม map เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ก็ผมพยายามที่จะเอาข้อมูลแบบพูดช้าๆ ไปตาม step step ให้กับเพื่อนๆนะครับ ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ กับเกม ro Landverse ครับ